Channel ครับผมนั่งอยู่ในรถแท็กซี่เมือง okinawa นะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับ Japan นะ ก็นี่ครับ ผมจะไปตลาดปลานะครับก็นั่งแท็กซี่มานะครับที่นี่เขาสตาร์ทที่ ห้าห้าห้าร้อยห้าสิบเยนนะฮะ นี่ครับด้านนู้นจะเป็น โอ้เป็นเมืองท่านะเป็นทะเลครับสะพานสูงมากด้านนู้นนะฮะ นี่ครับมันจะเป็น ทางออกไปสู่ทะเลนะครับแล้วก็ที่นี่จะมีตลาดปลาที่ใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่คือรถแท็กซี่ที่ เมืองเขานะฮะก็มีวิทยุสื่อสารมี ผมมีสลิปด้วยนะฮะมีมิเตอร์นะครับมี จี พี เอส นะฮะทันสมัยครับแท็กซี่บ้านเขานะครับ เริ่มต้นที่ถ้าเกิดห้า สามสิบห้า ร้อยห้าสิบบาทเริ่มต้นนะฮะที่แท็กซี่ที่นี่นะครับ ไปไหนมาไหนก็ประมาณ สองสามร้อย นะฮะ ก็พอรับได้เพราะว่าแต่ละแห่งที่จะไปนี่มันอยู่ละแวกนี้ทั้งนั้นนะครับตกลงผม ที่ว่าทำใบขับขี่สากลมาตกลงผมไม่ได้ไม่ได้เช่ารถนะฮะเพราะว่า ก็ ดูมันจะยุ่งยากนิดนึงครับผมว่านั่งแท็กซี่สบายกว่าครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนี่ครับถึงแล้วครับไปไหนมาไหนมันแป๊บๆนะครับเพราะว่าเกาะเล็กนิดเดียวครับนี่ครับตลาด ตลาดปลา ซูชิโอเคโอเค stop stop โอเคนี่ครับ หกร้อยเก้าสิบนะหกร้อยเก้าสิบโอเค หกร้อยเก้าสิบนะครับ นี่ครับแบงค์ของญี่ปุ่นจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดนี่ก็คือสามร้อยนะครับโอเคให้ไป หนึ่งพัน นะครับเดี๋ยวเขาต้องทอนมา สามร้อยสิบเหรียญนะครับสามร้อยสิบเยนนะครับ
Thank you。
อ๋อสามร้อยสิบเยนโอเคครับโอเคครับอาริกาโตโกเซมาส
ありがとうでしたね。ありがとうございました。
ไฮ มาดูคนญี่ปุ่นกิน หอยนางรมดิบนะฮะ อ๋อกินใส่นี่นะครับใส่ น้ำ มีน้ำส้มแล้วก็โซยุนะฮะ Tomari Fish Market นะฮะที่นี่ครับเมือง okinawa Japan นะฮะ Tomari Fish Market นะครับตัวละสามร้อยเยนนะฮะสาม สามเป็นเก้า เก้าสิบบาทนะครับ นี่ครับตัวละสามร้อยเยนแบบนี้นะฮะ โอ้โห ใส่ซอสสล้นเลยครับคนนี้ มันจะมี โอ้กุ้ง lobster ย่างนะฮะ lobster ย่างนะครับตัวละ สามพันแปดร้อย นะฮะ นี่ครับ นี่คือราคานะครับ โอ้ทูน่ายักษ์นะฮะ ปลาทูน่านะฮะ อันนี้จะเป็นซูชิหน้าต่างๆนะครับทำสดๆที่นี่เลยนะครับ ก็ ดูครับสีสันครับ พันสองร้อยเยนก็ พันหนึ่งก็สามร้อย สองสามพันหก สามร้อยหกสิบบาทครับกล่องนี้นะฮะ มันจะเป็นโอโทโร่นะฮะโอโทโร่คือท้องปลานะครับ ท้องปลามาคุโระนะฮะ ตัวนี้จะมาเป็นกล่องครับ ตัวนี้จะเป็นเนื้อทูน่าเล็กนะฮะ เนี่ยทูน่าตัวเล็กครับ นี่ครับแต่ละร้านเขาจะมีแบบนี้นะฮะก็ ส่วนใหญ่จะขายพวกปลาดิบทั้งนั้นเลยฮะซาซิมินะฮะ อันนี้หนึ่งพันนะครับสามร้อยบาทนะครับเป็น เป็นปลาทูน่ามาคุโระนะฮะ อ่าโอเค โอเค โอเค อันนี้เขาจะแล่หนังออกนะฮะ เป็นร้านปลาทูน่านะ เฮ้ยราคาไม่แพงนะพันหนึ่งก็สามร้อย แบบนี้นะฮะ สมมติว่าพันสองเนี่ย ประมาณ พันหนึ่งก็สามร้อย สองสามหกสามร้อยหกสิบบาทชิ้นใหญ่ไปเลยเลยครับเนี่ย โอเคนะสามร้อยกว่าบาทชิ้นคืบหนึ่งได้ครับ ผมว่าถ้าไปที่ร้านนี่ไม่ได้นะฮะ แต่ที่นี่เป็นตลาดส่งครับ ที่ร้านว่าโดนแน่สองพันอะไรพวกนี้ครับ เป็นพันนะฮะ อันนี้เป็นความคึกคักนะครับของคนญี่ปุ่นนะครับ ที่เขาก็มาซื้อ พวกอาหารทะเลไปทานนะครับ โดยเฉพาะซูชิอะไรพวกนี้ครับ ด้านในนู้นนะครับ จะมีการแล่ปลาทูน่านะฮะ ปลาโมโคโรเพียบแล้วครับ เป็น ยี่สิบสาม ตัวนะครับ ผมเห็นเขาแล่นะครับ แต่ว่าเขาสงวน ไม่ให้คน ภายนอกเข้านะฮะ ให้เฉพาะคนที่เขาแล่นะครับเข้าไปนะครับ หรือว่าคนทำงานนั่นเองนะฮะ และนี่คือคนที่ ชาวญี่ปุ่นเองเข้ามา หาซื้อนะครับ ของกลับบ้านไปกินนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแบบนี้ครับ ห้าร้อยเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ห้าร้อยเยน หกร้อยเยน นี่ก็ห้าร้อยเยน อุ้ย ร้อยกว่าบาทครับปลาทูน่า น่ากินมากครับ เดี๋ยวต้องเสร็จผมแน่ มีอันนี้ให้ด้วย มีอะไรเขาเรียกอะ วาซาบินะครับ วาซาบินะฮะ อันนี้เป็นส่วนของเนื้อนะครับ แล้วโอโทโร่ไม่มีนะครับ อ๋อ นี่ผสม นี่แบบผสมนี่แปดร้อยนะครับ อันนี้เป็น อ่า เศษเนื้อของมันนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีที่นั่งกินหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ด้านนี้จะมีปลาหมึกยักษ์นะครับ เป็นหนวดนะครับ หนวดของมันนะครับ อ๋อนึกว่าเขามีที่นั่งกินนะฮะ สำหรับใครที่ซื้อ อ่า ซื้อตามร้านแบบนี้ครับ มานั่งกินได้นะฮะ แบบนี้ครับ นี่ฮะ อ๋อ นี่ครับ นั่งกินกันแบบนี้นะฮะ โอ้โห ผมเห็นแล้ว เอ็นหอย สะดือหอยนะครับ ที่ว่าที่บางเบิดเยอะนะครับ ที่นี่เขากินดิบนะฮะ เดี๋ยวว่าหลังผมลองมั่งนะฮะ สะดือหอยผัดชา แต่ว่าเรา แต่ว่าที่นี่เขาเอามากินดิบนะฮะ นี่ครับ โอ้ นี่ปลาอะไรเอ่ย น่าจะเป็น อ๋อ นี่หอย หอย หอย น่าจะเป็นหอยครับ หกร้อยนะฮะ มาญี่ปุ่นต้องกินปลาดิบนะเขาบอกนะครับ <laughs> แต่กินมากๆก็ ไม่ไหวเหมือนกันครับนี่ฮะเอ่อด้านในนี้ครับนี่ครับโอ้โหขนาดเด็กๆกินเลยครับในรูปนะฮะ ด้านในนี้ครับจะเป็นมาคุโระทั้งนั้นเลยครับที่เขากำลังแล่อยู่นะฮะเป็นปลาทูน่าขนาด ตัวประมาณไม่เกินสิบโลนะครับเข็นใส่รถเข็นมาแล้วก็แล่กันด้านในนู้นนะครับ เสียดายที่เข้าไปดูไม่ได้เหมือนตลาดเอ่อ ตลาดที่โอซาก้านะครับสุดยอดนะครับผมได้ภาพมาตอนนั้นนะฮะเพื่อนๆที่ไม่เคยเข้าไปดูนะครับการแล่ปลา มาคุโระนะฮะหรือว่าการแล่ปลาทูน่านะครับก็เข้าไปดูได้นะครับในคลิปของ SunitJo Travel นะได้เห็นแบบ ภาพเต็มตาเลยนะครับ เป็นภาพที่ผม เข้าไปถ่ายที่แบบใกล้ชิดนะฮะเข้าไปดูได้นะครับ และนี่คือเนื้อปลาทูน่าครับ สองพัน กว่า เออไม่ถึงครับไม่ถึงครับเอ่อแปดร้อยยี่สิบ แปดสามยี่สิบสี่ สองร้อยกว่าบาทครับ ไม่แพงนะฮะ ปลาทูน่าจริงๆแล้วถ้ามาถึงเมืองมันไม่แพงนะครับ ชิ้นใหญ่ๆนะครับใส่ใส่กล่องโฟมนะฮะประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับชิ้นหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นส่วนที่ว่าเป็นเศษๆอะไรอย่างนี้ครับเขาก็ผสมกันนะฮะเอาโทโร่ด้วยอะไรด้วยนะฮะแบบนี้นะฮะ หนวดปลาหมึกก็จะแบ่งขายก็แบบนี้ฮะ แปดร้อยยี่สิบเยนนะครับแปดสามยี่สิบสี่ สองร้อยกว่าบาท ถึงสามร้อยประมาณนี้ครับ อันนี้นะ แปดร้อยนะครับ ส่วนที่แล่แล้วก็มีครับถ้าแล่แล้วก็แบบนี้ครับ สองร้อยเยนสองสามเป็นหกหกสิบ สองสามเป็นหกหกสิบบาทครับขาปูครับ
カニの味はするよ。うん、休み。うん。ごひゃくえんするんだ、高いね。カニカマやのに。美味しいけど。
ไม่น่าเชื่อขนาดหัวปลาก็ยังขายได้ไม่ทิ้งจริงๆเลยครับคนญี่ปุ่นนี่กินทุกส่วนจริงๆฮะ นี่คือหัวปลา นกแก้วนะครับดูครับ ปลานกแก้วปลาปะการังนะฮะ อันนี้เป็นปลาตาของปลาทูน่านะครับเขาก็กินนะครับไปต้มซุปนะครับปลาทูน่าครับลูกตามันครับ อันนี้เป็นปลาฮามาจินะฮะ หัวปลาฮามาจิครับปลาที่เนื้อมันที่สุดเลยครับ โอ้ดูเวลาสั่งก็จะ ปัดเกล็ดแล้วก็ไม่แน่ใจว่าแร่ด้วยหรือเปล่าครับปลาโน่นนะฮะ เดี๋ยวถ้าแร่กลับมาดูครับ
マグロどれがうまそうですか？このサクサクのやつが欲しい。
あ、
美味しそうなの選んで。
美味しそうなの
え？
美味しそうなの。
それ、じゃあそれもらおう。
あ、さんぜんえん。
どれ買ったの？
さんぜんひゃくえん。
うわ
はい。ありがとう。はい、ありがと
ー。え、パックのやつ？
う。うん。
ブロックのやつ。
うん、こんな、サク取り、サクだ。
さんぜんななひゃくえん。わお。
นี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ เป็นส่วนท่อนหางสุดของปลาทูน่านะครับ มันจะเป็นครีบสีเหลืองนะฮะ แบบนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ครับ ก็ยังกินได้นะฮะ <laughs> น่ากลัวไปต้มนะฮะ ต้มยำนะฮะ อันนี้เป็นส่วนของแก้มปลานะ ผมจำได้ครับ อ้อเป็นส่วนของบนหัวของปลานะฮะ แล้วก็แก้มนะฮะ อันนี้คือแก้มนะครับ อันนี้ส่วนส่วนส่วนหัวของปลาทูน่าจะมีสองส่วนนะฮะ มันจะมีซีกซ้ายกับซีกขวานะครับ คล้ายๆบนหัวสุดของมันนะฮะ จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแก้มนะฮะ แก้มของปลาทูน่าครับ ภาษาอังกฤษ เออภาษา เอ่อ ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ใครอ่านออกนะฮะ This one This one อ่า This one อ๋อตัวนี้เหรอ อ๋อ This อ๋อ อันนี้คือส่วนของหางมันนะครับ อันนี้หางมันนะฮะ แต่นี่คือส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวนะฮะ ส่วนหัวของมันนะครับ นี่ครับ เพิ่งเห็นกันนะฮะ ปลาทูน่านะครับ คนญี่ปุ่นเขาเรียกปลามาคุโระนะฮะ มาคุโระนะครับ อืม ใช้ได้ทุกส่วนเลยฮะ แต่ปลาพวกนี้ไม่ค่อยจะมีเครื่องในนะครับ แปลกนะฮะ มันเป็นปลาที่มีเนื้อเยอะนะฮะ ก้างน้อยครับ สามร้อย สามสามพันเก้า เก้าสิบบาท เก้าสิบบาทนะฮะสามสามเป็นเก้า เก้าสิบบาท This for for all three hundred for all โอ้ไม่แพงครับ เก้าสิบบาทได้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 ทั้งหมดนี้เลยฮะ เออนะครับ ผมคงจะคำนวณไม่ผิดนะฮะสามร้อยเยนนะฮะ สามคูณด้วยสามง่ายๆเออสามหารด้วยสามสิบ ก็ตัดศูนย์ออกไป เอ๊ะยังไง สามสามเป็นเก้าเออประมาณเก้าสิบบาทนะครับ อืม นะครับ อ่านี่เป็นหมึกกระดองนะฮะ ตัวใหญ่มากครับ ข้างในนู้นก็จะแล่นะครับมีคนแล่คนหนึ่งแล้วก็คนเรียงหน้าร้านคนหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็เป็นปลา ทูน่าทั้งนั้นเลยครับด้านในนู้นจะแล่ ด้านในนู้นเป็นขั้นตอนนะครับด้านในนู้นจะแล่เป็นทั้งตัวมานะครับแล้วก็จะมาขายส่งให้กับกลุ่มพวกนี้ หรือไม่ผมคิดว่าเป็น เป็นร้านเดียวกันหรือเปล่าบริษัทเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่คิดว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่าป้ายชื่อแต่ละป้ายเนี่ย มันจะ มีเบอร์โทรมีป้ายร้านคนละร้านนะฮะแต่เขาก็ต้องมาขายส่งกันนะครับ นี่ครับหางมาดูหน้าครับ นี่ครับเนื้อก้อนใหญ่ฮะ